สวัสดีครับ รีวิวอะไรครับ อ๋อรีวิวของเล่นเหรอ อ้าวเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มรีวิวเลย อ้าว ครับ มีอะไรบ้างครับ แล้วขายอะไรครับเนี่ยวันนี้ ขายกับข้าวเหรอ อืม เป็นเชฟเหรอ เชฟเชฟชื่ออะไร เชฟพี่ก้า อ๋อ ทำอะไรเป็นบ้างอะเชฟ ไหนทำสักหนึ่งเมนูสิ ไหนทอดอะไรเนี่ย อ๋อ ทอดนักเก็ตเหรออ๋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 อ มีทอดนักเก็ตแล้วก็ทำอะไรอีก ไหน ใส่จานให้สวยงามดิทำเสร็จแล้วอ่ะ หืม กินไปแล้วครับ มีต้มอะไรอีก อืมแล้วไหนเนี่ย มีมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้อันนี้อะไรเนี่ย กุ้งทอด อ่า อืมไหนดูตู้ซิในตู้มีอะไรบ้างเปิดตู้ดิ สืบอ๋อมีตู้เก็บ เก็บผักผลไม้ เก็บของอ๋อ อ่านี่ไงคุกกี้คุกกี้ส้ม มีที่ล้างจานด้วยเหรอเนี่ย ไหนล้างจานไงไหนล้างจานดูดิ เอาฟองน้ำมาถูไงมีฟองน้ำเนี่ย ล้างจานให้พ่อดูดิ ข้างบนเนี่ยฟองน้ำอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะ อ่าถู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 โอ้โหโอ้โหล้างจานสะอาด อ่า ชีวิตจริงต้องล้างแบบนี้ด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใสจริง สะอาดมากเลยครับ อืม อืม โอเค มีขายอะไรบ้างเนี่ย สรุป อืมวันนี้มีคนมากินยัง เหรอ อ่ะอีกคนนึงหลับ น้องหลับน้องนี่ไม่ช่วยเลยให้น้องไม่ช่วยแล้วกันนะ